สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนมาสวนนะคะ เข้ามาเอาผักสวยๆให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ผักเป็ดแดง ผักเป็ดเขียวนะคะ แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็นงาเกาหลีชิโซะนะคะ สีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้คือผักบุ้งนะคะ สวยมากนะคะ ผักบุ้งจีน เป็นผักบุ้งจีนที่แนนเพาะลงในกระถางนะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ บริเวณที่แนนวางผักบุ้งกลุ่มนี้แนนจะวาง บริเวณที่มีแดดนะคะ ดังนั้นผักบุ้งของเราเวลางอกมาแล้ว ผักต้นเขาจะโตสวยๆค่ะ แล้วก็ผักบุ้งชอบน้ำนะคะ รดน้ำน้องบ่อยๆนะคะ น้องจะต้นโตไวมากๆเลย แค่ 2-3 สัปดาห์ผักบุ้งก็สามารถเก็บรับประทานได้แล้วนะคะ ตัวนี้ นี่อันนี้แนนก็ลง ผักไว้ก็จะมีแครอทนะคะ แล้วก็มีผักตัวอื่นด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ สวยเลย เคลนี่มีทุกทิศทางนะคะ ในสวนของแนนนะคะ สวยมากนะคะ โอ้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มของเคลต้นโตแบบนี้ทุกคนเขียวสวยมาก สวนของแนนจะใช้ขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ เป็นหลักนะคะ ดังนั้นใครที่อยากใช้อยากเห็นอยาก ดูแล้วผักทำไมสวยแบบนี้นะคะ แบบที่แนนทำให้ดูกันแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ น้องสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผักสลัดผักสวนครัวแนนใช้ขี้ไก่หมักทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักสวนครัวสวยๆเลย ปลูกหอมแดงในกระถางได้แจ่มแบบนี้ทุกคนดูมันสวยว้าวสุดๆเลยนะคะ ทุกคนวู้เห็นไหมคะ น้องสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นสลัด butterhead ที่แนนลงในกระถางไว้ แนนเพิ่งรดน้ำไปนะ น้องกำลังตั้งตัวนะคะ แล้วก็กลุ่มของผักสวนครัวที่แนนได้ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ ด้านนอกโรงเรือนแนนจะปลูกเป็นไม้ที่ต้องการแสงแดดจัดนะคะ อันนี้อยู่ภายใต้โรงเรือนค่ะ กลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นไดโนเคลต้นกำลังโตเลยสวยๆนะคะ แล้วก็มีผักอื่นปลูกด้วยนะคะ สวยมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนน แล้วก็มาดูไอเดียการปลูกผักต่างๆของแนนนะคะ ถ้าใครที่สนใจต้นผักทักที่ข้อความเพจนะคะ หรือรอดูไลฟ์สดนะคะ ทุกวันอาทิตย์ที่สวนของแนนได้ค่ะ แนนจะมีไลฟ์สดสำหรับกลุ่มที่ชอบปลูกผักสวนครัวกันนะคะ ผักสวนครัวที่สวนนะคะจะเป็นผักที่เราใช้ประจำนะคะ ได้แก่กลุ่มของกระเพรานะคะ โหระพาแมงลักนะคะ มีเยอะเลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือตัวที่แนนปลูกไว้ที่สวนสำหรับกินนะคะ แล้วก็มีลูกค้าหลายท่านที่ชื่นชอบการปลูกผักสวนครัว หรือว่าต้นผักที่ปลูกให้ติดลูกแล้วในกระถางขนาดใหญ่หรือในตะกร้าเข่งนะคะ ที่เห็นนี้แนนปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็ปลูกในตะกร้าเข่งนะคะสำหรับมะระนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมะระจีนนะคะ ทุกคน ผักกระถางก็มานะคะ ผักกระถางหอมสวยๆแบบนี้เลย เป็นหอมกระถางแขวนนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผักที่ปลูกกระถางแขวนทุกคน อันนี้จะเป็นอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ สวยมาก สำหรับใครนะคะที่อยากแวะมาดูสวนผักของแนนต้องแจ้งแนนล่วงหน้านะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูได้ในวันหยุดนะคะ เสาร์และอาทิตย์ค่ะ เจอกันนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูผักของแนนนะคะ สวนผักจะมีผักหมุนเวียนกันในแต่ละสัปดาห์จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าในช่วงนั้นผักมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักสลัดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และแชร์คลิปให้กับแนนด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนนจะเอาผักสวยๆมาอวดเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ